ครับในส่วนต่อไปที่เราจะมาทำความรู้จักนั่นคือในส่วนของเมนูรายละเอียดต่างๆภายในรายวิชาของเรานะครับทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่เราจะเข้ามาในชั้นเรียนในส่วนแรกให้เรามาคลิกที่ตัวรวม app นะครับเป็นอักษรตัวรวม app ของตัว Google นะครับคลิกหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนมาที่คำว่า Classroom นะครับเมื่อมาที่ Classroom เสร็จแล้วนะครับระบบจะนำท่านเข้ามาสู่หน้าจอตรงนี้นะครับอันนี้กรณีที่เรามีมากกว่า1รายวิชาก็จะมีแสดงจนเต็มพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับแต่กรณีนี้เรามีเพียงแค่1รายวิชาก็จะเห็นแค่เพราะรายวิชาที่เรากำลังสร้างเมื่อสักครู่นี้ข้างล่างถัดลงมาอีกคือนักเรียนที่เข้าเรียนในรายวิชานี้มีกี่คนณตอนนี้เรายังสร้างชั้นเรียน นั่นก็คือเรายังใส่เนื้อหาไม่ครบเราเลยยังไม่เชิญนักเรียนเข้ามาเรียนนั่นก็คือนักเรียนตอนนี้มี0คนนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาในรายวิชานี้โดยการคลิกตรงนี้เลยก็ได้หรือกรณีที่เรามีมากกว่า1รายวิชาเราสามารถมาคลิกที่จุดนี้นะครับคลิก1รายวิชาถ้าเราคลิกที่ชั้นเรียนจะโชว์นะครับในรายวิชาทั้งหมดที่เราสร้างเราอยากมาที่รายวิชาไหนเราสามารถคลิกจุดเดิมนะครับแล้วก็จะมีรายวิชาเลื่อนยาวลงมาอันนี้กรณีที่เรามีมากกว่า1รายวิชาก็จะยาวลงมาข้างล่างตรงนี้เราอยากไปเลือกรายวิชาไหนที่เราเป็นคนสอนเราก็สามารถไปเลือกได้ นะครับ แต่ทีนี้ผมจะคลิกที่รายวิชาที่ผมได้สร้างเมื่อสักครู่นี้ก็จะเข้าสู่ในรายวิชาของที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อคลิกเข้ามาครั้งแรกระบบจะบอกว่าให้สร้างแล้วก็ให้ประกาศในชั้นเรียนนะครับตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรเราก็คลิกที่ปุ่มปิดไปก่อนนะครับเรามา review ว่าในส่วนนี้มีอะไรบ้างในส่วนแรกก็จะเป็นรายละเอียดของรายวิชามีชื่อวิชามีส่วนที่เราลงในเนื้อหาเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับคือ stream ตรงนี้จะเป็นการโชว์หน้าจอหลักของรายวิชาของเราเหมือนกับหน้าห้องเรียนของเรานั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้างในที่นี้มีรายวิชาที่เราสอนมีห้องเรียนมีวันที่นักเรียนเรียนมีคาบเรียนที่นักเรียนเรียนแล้วก็มีห้องที่เราใช้ในการสอนนะครับ ถัดลงมาอีกจะเป็นส่วนของรหัสวิชาเรียนเราสามารถที่จะคลิกตรงนี้หลังจากที่เรามีชั้นเรียนมันจะเกิดการสร้างรหัสชั้นเรียนขึ้นโดยอัตโนมัติเราสามารถคลิกตรงจุดนี้นะครับคลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นรหัสผ่านที่นักเรียนจะต้องใช้รหัสตัวนี้ในการเข้ามาเรียนในรายวิชาของเราซึ่งจะเข้ามาเรียนอย่างไรสักครู่หนึ่งเราจะไปทำพร้อมกันนะครับในส่วนแรกนี้ขออธิบายในส่วนเบื้องต้นก่อนนะครับเราปิดไปก่อนนะครับ ส่วนถัดมานั่นคือเร็วๆนี้นะครับไม่มีงานกรณีที่เรามีการสร้างงานนะครับภายในวันนะครับหรือภายในสัปดาห์มันจะแสดงงานที่เราทำหรืองานที่นักเรียนยังไม่ดำเนินการให้แสดงให้เราเห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับโชว์ตรงนี้อยู่นะครับ ถัดมาอีกนั่นคือแชร์ข้อมูลบางอย่างกับชั้นเรียนอันนี้กรณีที่เรามีนะครับการ ต้องการที่จะสื่อสารให้นักเรียนรู้ว่าเราอาจจะมีการนัดแนะมีการมอบหมายอะไรต่างๆเราอาจจะแชร์ไว้ในหน้าห้องเรียนให้นักเรียนได้เห็นนะครับเราสามารถคลิกที่คำว่าแชร์บางอย่างแล้วอาจจะสามารถใส่ข้อมูลของรายวิชาของเราลงไปว่าเราต้องการแชร์อะไรต่างๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาทำไปพร้อมกันนะครับในที่นี้ผมขอกดยกเลิกไปก่อนนะครับ ในส่วนต่อไปคือสื่อสารกับนักเรียนในชั้นเรียนนี้นะครับเราอาจจะสร้างหรือการตั้งเวลาประกาศก็ได้หรืออาจจะตอบโพสต์ของนักเรียนก็ได้นะครับในส่วนนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับถัดขึ้นมาอีกครับเลือกธีมกรณีที่เราสร้างชั้นเรียนใหม่ระบบจะกำหนดนะครับไอ้เจ้าตัว background ตรงนี้ให้เราดูอัตโนมัติถ้าเราไม่ชอบหรือไม่ประทับใจเราอาจจะสร้างเองหรือเลือกจากนะครับอัลบั้มหรือเลือกจากธีมที่เขามีให้ท่านสามารถคลิกได้ที่คำว่าเลือกธีมตรงนี้นะครับก็จะมีธีมให้ท่านได้เลือกมากมายครับก็จะมีกลุ่มวิชานะครับอย่างเช่น ทีนี้เป็นภาษาไทยและประวัติศาสตร์ต่อไปเป็นคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับผมก็จะลองดูนะครับเป็นศิลปะก็มีนะครับเป็นกีฬาก็มีหรืออื่นๆก็มีนะครับ ในที่นี้ผมจะลองเปลี่ยนเอาเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วกันนะครับไหนๆเราอยู่ในส่วนของวิทยาการคำนวณผมก็จะลองเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวแบนเนอร์ครับผมคลิกหนึ่งครั้งลงไปจุดนี้เลยนะครับแล้วทำการคลิกเลือกที่คำว่าเลือกธีมของชั้นเรียนนะครับรอสักครู่หนึ่งครับธีมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนี่ครับเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ stream นะครับ ส่วนถัดมานั่นก็คือนะครับงานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนตรงนี้คือเป็นหัวใจหลักเวลานักเรียนเข้ามาดูงานต่างๆย้อนหลังหรือทั้งหมดทั้งมวลที่มีการมอบหมายงานหรือการเรียนการสอนจะอยู่ในส่วนของงานของชั้นเรียนทั้งหมดนะครับ งานของชั้นเรียนสามารถคลิกที่ปุ่มสร้างตรงนี้ได้นะครับซึ่งก็จะมีงานแล้วก็มีงานแบบทดสอบมีการสร้างคำถามมีการสร้างเนื้อหามีการใช้โพสต์ซ้ำกรณีที่เราสอนหลายห้องเราโพสต์ครั้งเดียวเราสามารถที่จะใช้โพสต์ตัวนี้นะครับในการไปโพสต์ซ้ำกับห้องอื่นได้หรือมีการสร้างหัวข้อใหม่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับอันนี้ขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วถัดจากในส่วนมอบหมายงานของนักเรียนในชั้นนี้ก็จะมีนะครับอยู่3ส่วนด้วยกันคืองาน สร้างงานหรือคำถามหรือใช้หัวข้อนี้เพื่อจัดระเบียบของชั้นเรียนหรือแบ่งออกเป็นโมดูลหรืองานย่อยนะครับแล้วก็มีการจัดเรียงงานให้เป็นลำดับตามความต้องการหรือการแสดงผลของนักเรียนนะครับ หรือเราอาจจะให้ผู้เรียนสามารถเข้ามาดูปฏิทินนะครับในรายวิชาเรียนของเราก็ได้โดยการคลิกปุ่มนี้นะครับ หรืออาจจะมีการสร้างงานไว้ค่อนข้างมากมายแล้วเราค้นหางานนั้นไม่เจอนะครับซึ่งเวลาเราสร้าง classroom ขึ้นมา1 classroom มันจะทำการสร้างโฟลเดอร์1โฟลเดอร์ขึ้นมาจัดเก็บนะครับโดยการสร้างให้อยู่ใน Google Drive นะครับของงาน classroom ในรายวิชานี้นะครับอาจจะคลิกเข้าไปดูได้จุดนี้นะครับ ส่วนต่อไปคือผู้คนนะครับผู้คนนี้มี2ส่วนคือในส่วนที่เป็นคุณครูนะครับเนื่องจากว่า Classroom ออกแบบมาค่อนข้างเอื้อในหลายๆส่วนคือเราอาจจะไม่ได้สอนคนเดียวนะครับเราอาจจะ1รายวิชาเราอาจจะมีครูผู้สอนหลายคนนะครับท่านก็สามารถคลิกที่ปุ่มเชิญครูนะครับเข้าไปใส่อีเมลของครูท่านนั้นเข้าไป ก็จะสามารถเข้ามาเป็นคุณครูร่วมในการจัดการเรียนการสอนกับเราในห้องเรียนใน classroom นี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปคือนักเรียนนะครับ นักเรียนถ้าเราไม่ ทำการแสดงรหัสตรงนี้ให้นักเรียนเห็นนักเรียนก็อาจจะเราก็อาจจะเชิญนักเรียนเข้าโดยการคลิกปุ่มนี้แล้วก็ใส่อีเมล address ของนักเรียนลงไป แล้วก็เชิญนักเรียนเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเราอาจจะนะครับขึ้นตัว password ตรงนี้นะครับ คือรหัสผ่านในการเข้าชั้นเรียนนักเรียน แล้วนักเรียนเข้ามาเรียน หรือเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันก็ได้ หรืออาจจะมีการส่งต่อรหัสนี้ทางเมลทางไลน์ทางเฟซก็ตามแต่นะครับ ในส่วนต่อไปนั่นคือตัวคะแนนนะครับ เนื่องจากว่าคลิกหน้าจอนี้ยังไม่มีคะแนน เพราะเรายังไม่ได้มีการสร้างงานนะครับ และเมื่อมีการสร้างงานเสร็จปุ๊บ ระบบจะให้เราทำการระบุคะแนนลงไป มันจึงจะเกิดคะแนนในส่วนของแถบคะแนนในส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมขอกลับมาที่หน้าจอ stream นะครับ อันนี้ก็เป็นการ review หรือการแนะนำเบื้องต้นในหน้าจอหลักของตัว Classroom ของเราในรายวิชานี้ ซึ่งก็จะมี 4 แท็บด้วยกันคือแท็บ stream แท็บงานของชั้นเรียนนะครับ แท็บผู้คนแล้วก็มีแท็บคะแนนนะครับในส่วน 4 แท็บนี้นะครับ ในแต่ละแท็บใช้งานอย่างไรนะครับ เราไปเรียนรู้ในส่วนต่อไปพร้อมกัน เชิญครับผม